ชาวเน็ตจีนมองไทย จากเรื่องราวที่ดาราจีนถูกหลอกให้มาที่ไทยนำไปประเทศเมียนมาครับคอมเมนต์ที่นำมาอ่านในวันนี้ จากเรื่องราวดาราจีนถูกหลอกนำไปประเทศเมียนมาโดยใช้ประเทศไทยเป็นเส้นทางผ่าน จากกรณีหวังซิงหรือซิงซิงที่ถูกหลอกให้เดินทางมาไทย แล้วไปโผล่ที่ดงจีนเทาฝั่งเมียวดี มีการเอ่ยถึงกองกำลังป้องกันชายแดน BGF ว่าเป็นผู้พบตัวหวังซิง แล้วนำตัวมาส่งให้ไทย โดยที่ถูกจับโกนหัวจนล้านเกรียน จนมีภาพการ์ตูนล้อเลียนหวังชิงออกมา เล่นเป็นกระแสข่าว ของชาวเน็ต ผ่านบนแพลตฟอร์มต่างๆ บนภาพมีข้อความไว้ว่า ราชทูตแห่งการท่องเที่ยวประเทศไทย และอีกข้อความว่า King Star King Star คงหมายถึงสถานที่ทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในพม่า ที่ชายแดนไทย ครับวันนี้นำคอมเมนต์มาอ่านให้ฟังกัน ก็ลองมาฟังกันดูครับ ว่าชาวเน็ตจีนเขาคอมเมนต์อย่างไงบ้าง มีทั้งด้านบวกด้านลบ มีครบทุกมุมมองเช่นเคย ฟังและวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองครับ มุมมองชาวเน็ตท่านแรกครับ
การลักพาตัวคนจีน เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันยิ่งแย่ลงจริงๆ จากเซี่ยงไฮ้
มุมมองท่านต่อมาครับ
เพื่อนของฉันบอกว่า เขาจะพาฉันไปทำธุรกิจ ใหญ่ที่ประเทศไทย ฉันสงสัยว่าธุรกิจใหญ่คือฉัน จากซานซี
มุมมองท่านต่อไปครับ
ร่างกายของพวกคุณ เต็มไปด้วยขุมทรัพย์สมบัติมากมาย จากเทียนจิน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ฉันไม่เข้าใจว่า การฉ้อโกงการลักพาตัวหลายแห่งในเมียนมา ไม่สามารถจัดการได้ เมื่อก่อนเพียงแค่ฉ้อโกง แต่ตอนนี้เป็นแค่การปล้น มันแย่เอามากๆ จากฉงชิ่ง
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ร่างกายของคุณเป็นสมบัติ แก๊งฉ้อโกงลักพาตัวหลายแห่งในเมียนมา จากเจียงซู
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
เรามาสร้างหนัง เรื่อง Spa of Fire Sudden Death กันเถอะ จากมณฑลเจียงซู
มุมมองท่านต่อมาครับ
ประเทศไทย เป็นประเทศที่นับถือศาสนาพุทธจริงๆ หลังจากหวังชิง อยู่ที่นั่นได้เพียง3 วันเท่านั้น เส้นผมของเขาก็หายไปหมดเลย จากฉงชิง
มุมมองท่านต่อไปครับ
ดาราที่ไม่โด่งดังตั้งแต่แรก หลังจากกลับจากท่องเที่ยว เขาก็โด่งดังไปทั่วประเทศในชั่วข้ามคืน ซึ่งแปลกและน่าทึ่งมาก จากเหอเปย
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ตอนนี้เป็นข่าวยอดนิยม โด่งดังไปทั่วโลก จากซานตง
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
หากเป็นคนธรรมดา คงจะยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเร็วขนาดนั้น จากเหอเปย
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
นี่เป็นการปลอมตัวหรือเปล่า จากบุคคลที่ไม่รู้จักไป จนถึงทูตการท่องเที่ยวยอดนิยม เขามีรูปลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์เช่นกัน จากกวางตุ้ง
มุมมองท่านต่อมาครับ
หากเป็นคนไทยถูกลักพาตัว จะเกิดผลลัพธ์อย่างไรบ้าง จากกวางซี
มุมมองท่านต่อไปครับ
สวนฉ้อโกงทางอิเล็กทรอนิกส์พม่าเหนือ ถูกทำลายจนหมดสิ้น จากนิงเซีย
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ถึงตอนนี้ เขาบอกว่าประเทศไทยยังปลอดภัยอยู่มาก จากฝูเจี้ยน
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
เขาไม่ได้มีชื่อเสียงในก่อนหน้านั้น แต่การมาเมืองไทยทำให้เขาโด่งดังในประเทศจีน จากมณฑลเจียงซู
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ชาวจีนที่กำลังทำร้ายชาวจีน อย่าไว้ใจการสรรหาจากบุคคลภายนอก ที่มีเทคโนโลยีสูงจากต่างประเทศ จากยูนนาน
มุมมองท่านต่อมาครับ
ลงเครื่องตอนเช้า ตัดผมตอนบ่าย บำบัดด้วยไฟฟ้าตอนเย็น พิมพ์หน้าคอมวันรุ่งขึ้น จากปักกิ่ง
มุมมองท่านต่อไปครับ
เจ้านายแห่งเมียวดี คงจะเสนอเงินหลายแสนหยวน จากหูหนาน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ประเทศไทย เป็นประเทศที่นับถือศาสนาพุทธ เขาแค่ไปบวชเป็นพระในช่วง3 วันที่ผ่านมา จากเวียดนาม
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
คนธรรมดาจะกลับมาได้อย่างหวังชิงไหม จากอันหุย
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
จากดาราหน้าใหม่ระดับ 18 จู่ๆเขาก็กลายเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลก ที่มีมูลค่าอย่างน้อย 8 หลัก หนังจะขายหมดในเวลารวดเร็วแน่นอน จากซานตง
มุมมองท่านต่อมาครับ
พี่หวังชิงเก่งจังเลย ฉันเพิ่งซื้อตั๋วกลับจากประเทศไทย จากเหอหนาน
มุมมองท่านต่อไปครับ
ถ้าฉันไม่ไปประเทศไทย ฉันจะไปอินโดนีเซีย จากกวางตุ้ง
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
เมื่อใครไปที่นั่น ก็ถูกโกน ศีรษะ เหมือนศีรษะพระ จากกวางตุ้ง
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่าน สู่เมืองชายแดนเมียนมา จากยูนนาน
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ชายคนหนึ่งขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย แม้ว่าจะเป็นเรื่องน่าเศร้าเล็กน้อยก็ตาม ฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ประเทศจะดำเนินการเตือนเพื่อนร่วมชาติเหล่านั้น จากยูนนาน
มุมมองท่านต่อมาครับ
เขาก็รักประเทศของเขา พวกเขาทั้งหมดเป็นเหยื่อ จากซินเจียง
มุมมองท่านต่อไปครับ
เขาต้องจ่ายค่าไถ่ตัวออกมาด้วยหรือไม่ จากมองโกเลียใน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
เอกอัครราชทูตคนนี้ไม่สามารถถูกโยนทิ้งไปได้ และจะถูกแขวนไว้เพื่อเตือนชาวจีนตลอดไป จากกวางตุ้ง
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
เขาจะถูกส่งออกไปจำหน่าย ในประเทศกัมพูชาและลาว หากไม่มีการช่วยเหลือออกมา จากซานตง
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
เด็กคนนี้โชคดีมาก ถ้าเป็นคนอื่นเขาคงจะต้องนอนที่นั้นตลอดไป จากอันหุย
มุมมองท่านต่อมาครับ
ตอนนี้ใครๆก็รู้จักเขา ว่าเขาเป็นดารา ดังมาจากเมืองไทย จากปักกิ่ง
มุมมองท่านต่อไปครับ
ไปเมืองไทยหากคุณไม่รู้จักใคร ก็จะหัวโล้นหูใหญ่ เหมือนคนบวชเป็นพระ จากกวางตุ้ง
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
เที่ยวไทยไปวันเดียวไม่กลับมา ล่าสุดพิธีกรหญิง นายแบบ และนักศึกษาหญิงอีกหลายคน ที่หายตัวไปที่นั่น และยังไม่มีข่าวคราวใดๆ เพียงเพราะคนเหล่านี้ไม่ใช่ดารา จากปักกิ่ง
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
คนนี้เขาบอกว่ากลับมาบ้านแล้ว จะกลับไปที่ประเทศไทยอีกครั้ง จากซานตง
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ฉันจำได้ว่าฉันเคยไปถนนตรงไหลเฟิง ไปยังหนานเทียนเหมิน มังกรที่แข็งแกร่งก็ไม่สามารถปราบงูพิษประจำถิ่นได้ ฉันจะไม่ไปหนานเทียนเหมินที่นั่นอีกเลย จากกวางสี
มุมมองท่านต่อมาครับ
เขาประสบความสำเร็จอย่างมาก และทำให้เราทุกคนรู้จักเขา แม้ว่าก่อนหน้านี้เราไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าเขาเป็นใคร จากกวางตุ้ง
มุมมองท่านต่อไปครับ
เพื่อนของฉันบอกว่า มันยากที่จะทำเงินในประเทศจีน เขาจึงชวนฉันไปประเทศไทย เพื่อไปหาเงินมากมาย ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ที่ติดกับประเทศไทย จากหูหนาน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
พูดตรงๆก็คือแก๊งตัวกลาง ไม่ได้ตรงไปยังตอนเหนือของเมียนมา จากเสฉวน
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ยังมีสถานที่อื่นๆอีกหลายแห่ง หากไม่มีภาคเหนือของพม่า ตราบใดที่แก๊งคนเหล่านั้นยังอยู่ที่นั่น จากกวางตุ้ง
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
การรักษาความปลอดภัย ที่สาธารณชุมชนของจีนเข้มงวดมาก และพวกอันธพาลเหล่านั้น ก็เดินทางไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จากหูหนาน
มุมมองท่านต่อมาครับ
ฉันรู้สึกว่าอยู่นานขาดทางออกสู่ทะเล เราสามารถปราบพวกมันได้หรือไม่ จากซานตง
มุมมองท่านต่อไปครับ
ใกล้ถึงเวลาทำความสะอาดพวกเขาอีกแล้ว จากเจียงซู
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ฉันไม่เข้าใจ มันยากไหมที่จะต่อสู้กับพวกสวนฉ้อโกง ทางอิเล็กทรอนิกส์ในพม่า จากกุ้ยโจว
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
เรากำลังจะมีสวนฉ้อโกงสาธารณะ ตั้งไว้หน้าประตูบ้านของเรา และคนจีนจะยึดครองส่วนนี้ก็ไม่ได้ จากฝูเจี้ยน
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
เป็นเรื่องยากมากที่จะทำลายพวกเขาจากตำแหน่งนี้ เพียงแต่ร่วมมือและผนึกกำลังกัน และให้กองทหารจากประเทศไทยเท่านั้น ที่เราจะปราบพวกมันทั้งหมดในคราวเดียว จากอันหุย
มุมมองท่านต่อมาครับ
อยากจะถามว่า คนอเมริกันจะทำอย่างไร ถ้าพวกเขาถูกหลอกให้ไปพม่า จากกวางตุ้ง
มุมมองท่านต่อไปครับ
อยากให้ประเทศไทย ร่วมปราบการฉ้อโกงโทรคมนาคม ทั้งหมดพร้อมกันในคราวเดียว จากกวางตุ้ง
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
เราชาวจีนควรเรียกทหารเกษียณที่สมัครใจ ให้เดินทางไปปราบที่เมืองเมียวดี จากเหอหนาน
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
พม่าอยู่ใกล้กับจีนมาก หากปล่อยไว้เนิ่นนานไม่รีบปราบปราม จะเป็นภัยต่อประชาชนจีนของเรา จากเหอเป่ย
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
เมียนมาตอนเหนือ เมียนมาตะวันออก เมียนมาตอนใต้ เมียนมาตะวันตก ชาวจีนที่ฉ้อโกงในเมียนมา จะถูกประหารชีวิตทันทีเมื่อถูกจับได้ จากฝูเจี้ยน
มุมมองท่านต่อมาครับ
ในพม่าเป็นคนจีนเกือบทั้งหมด ต่อต้านการฉ้อโกงโทรคมนาคม และใช้โอกาสนี้ผนวกเมียนมา จากหูหนาน
มุมมองท่านต่อไปครับ
มีเพียงสี่เสือเอเชียเท่านั้น ที่เชื่อถือได้ จากปักกิ่ง
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
การเดินทางสู่สามก๊กใหม่กำลังจะเกิดขึ้น จากเสฉวน
คอมเมนต์ท่านสุดท้ายครับ
คุณต้องเชื่อว่าถัดจากพม่า ก็สามเหลี่ยมทองคำ พวกเขาล้วนเป็นคนของเราเองที่กระทำการเช่นนี้ จากกวางตุ้ง